สวัสดีค่ะอยู่กับสาวโบสายลุยนะคะเรามาดูช่างนกเอา รถหกล้อเข้าอู่นะคะ เนี่ยเราต้องมาจอดตรงนี้นะทุกคน แต่รถมันคือยาวนะคะยาวอยู่พอสมควรนะ อันบ่ยาว32 ล้อหรอกพี่น้อง เฉียดเสา เฉียดเฉียด เฉียด ถอยโยก เลยเลย อันนี้แค่6 ล้อนะเข้าง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็น12 ล้อเลยอีแม่เอ้ยได้พับหลังนะ ได้พับคอกตรงนี้ออก พับเข้าข้างในนะ พอ โยก เข้าอู่แล้วจ้าผู้บ่าวร้อยเอ็ด 6 ล้อจากลูกค้าร้อยเอ็ดนะ ก็มาเสริมหล่อนะคะทำราวข้าง ที่มันบุบเนี่ยทุกคน ที่มันบุบเนี่ยนะนี่ ก็มาเสริมหล่อนะเดี๋ยวรอติดตามกันนะคะทุกคน อันนี้ช่างก็รื้อเสร็จแล้วนะกำลัง ทำคาน ใส่ไฟข้างล่างนะ ไฟที่แบบห้อยลงมานะทุกคน อันนี้ก็ไล่ ตัดออกหมดแล้วนะพวกที่ ข้างๆที่มันขี้เหร่ขี้เหร่นะคะอันนี้ก็ เขาทำอันนี้ที่จับไว้นะคะแล้วก็ไว้จับนะทุกคน ตัดแต่พวก เลสที่มันเบี้ยวนะคะ ขาจับก็ไว้นะคะเพราะว่ามันจะเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะคะเวลาขับรถไปมันก็จะโยก มาดูฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้ก็ตัดออกเหมือนกันนะ ไม่แน่ใจว่าจะทำราวข้างเหมือนเจ้านำโชคหรือว่า จะทำข้าง ตกแต่ง แบบไหนนะคะก็รอติดตามนะทุกคน อันนี้ก็ ช่างก็เร่งนะคะ เชื่อมนะ งานเร่งค่ะ <laughs> งานเร่งนะคะเร่งทุกงานนะคะไม่มีงานไหนไม่เร่งนะคะสำหรับ รถที่เข้าอู่ช่างนกนะคะ